กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
อ่า อ่า
หนูแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อชื่อน้องโอนะคะ
อ่า อ่า
มาจากจังหวัดอุดรธานี
อืม
วันนี้เดินทางมาจากประเทศอินเดียนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ติดตามพระอาจารย์เนี่ยมาสี่ปีแล้ว แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเคยขับรถมาที่นี่
อ่า อืม
แต่ว่าด้วยเหตุปัจจัยคงกสิณบุญยังไม่พอยังยังไม่ได้เจอค่ะ
อ่า
มาทั้งเช้าแล้วก็ตะกลางวัน แต่ไม่ทราบว่าข้างในมีศาลา แล้วก็เห็นมันมืดๆนะคะ ก็เลยกลับ
อ๋อ อ๋อ
มากับเพื่อน นะคะ แล้วทีนี้ เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยเห็นพระอาจารย์ที่รายการ Tonight Show
อืม
ของคุณไตรภพนะคะ
อืม
ตอนนั้นก็ ไปร้านหนังสือดอกหญ้า แล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือที่ชื่อว่าภพภูมิ
อ่า
ก็ซื้อมาเก็บไว้ในตู้จนปัจจุบันนี้ผ่านมาห้าปีก็ยังไม่อ่านค่ะ
อ่า
นะคะ
อืม
แล้วก็ที่ แต่ก่อนนะคะก็ก็ไปวัดค่ะ ไปวัดไปนั่นไปนี่ อันนี้อันนี้เล่าได้นะพระอาจารย์นะเล่าได้เนาะก็คือไปวัดแต่ไม่รู้ว่าแก่นสารของพระพุทธศาสนาคืออะไร
อ่า อืม
นะคะ คือทำบุญอาตักบาตรทำบุญจนจนมาเจอหนังสือภพภูมิ
อืม
ก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยว่าตายไปเราไม่อยากตกนรก ก็ไปอ่านว่า
อืม
ทำบุญนะคะ แต่ละชั้นแต่ละชั้นตายไปนะคะ วางจิตยังไงที่พระอาจารย์บอกอะค่ะว่ายังไง แต่มันก็ไม่ใช่แนวทางที่จะหลุดพ้น แล้วก็มา มา มาตั้ง จิตอธิษฐาน ว่าถ้าหาก เราเนี่ยมีบุญทางนี้เนี่ยขอได้เจอรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่ นะคะ ก็เลยมาก็ก็ติดตามหลายวัดนะคะ แต่ก็แต่ก็ไม่ใช่ที่จะตอบโจทย์ของหนู
อืม
จนมาเจอพระอาจารย์
อืม
แล้วก็ มีมีครั้งหนึ่งที่พระอาจารย์ไป เหมือนว่าไปมีสามศาสนานะคะ ที่จังหวัดไหนจังหวัดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อนานมากแล้วอืมอืม
นานมากค่ะมีศาสนามีศาสนาคริสต์ นะคะ แล้วก็มีพุทธนะคะ แล้วก็มีศาสนา
อืม
อิสลามใช่ไหมคะสามศาสนาที่ที่ให้ข้อ
อืม
แล้วก็เห็นพระอาจารย์เนี่ย แสดงความคิดเห็นเนี่ยได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ฉลาดมาก ยิ่งทำให้ประทับใจค่ะ ประทับใจมากก็เลยติดตาม
อืม
ทีนี้มาวันนี้เนี่ยค่ะ อยากจะถามพระอาจารย์ในเรื่องของการจัดงานศพ
อืม
นะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับที่ไปเนาะเพราะว่าก็เหมือนว่าตัวเองเนี่ยเหมือนมามามาเรียนใหม่นะคะ
อืม อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย เคยได้ยินว่าคนตายขายคนเป็นน่าจะเคยได้ยินนะคะก็คือ
อืม อืม
คนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทำให้คนที่มีชีวิตเนี่ย
อืม
อยู่ ยากที่จะจัดงานเพราะไม่มีเงิน
อืม
ไปแต่ละวัดเนี่ยก็คือหมดตังค์เป็นหมื่นบางทีก็เป็นแสนเลยแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
อืม อืม
ก็เห็นพระอาจารย์เนี่ยไปงาน ชาปนกิจของผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งไม่แน่ใจแต่ว่าได้แชร์อยู่ในนี้อยู่นะคะ
อ๋ออ่าฮะ
ค่ะ ค่ะก็เลยอยากถามพระอาจารย์ในเรื่องนี้นะคะว่าแนะนำหน่อยค่ะว่าการจัดงานศพตามหลักพุทธวจนะที่ถูกต้องเนี่ยนะคะ
อืม
คือต้องจัดยังไงเพราะเมื่อวันที่สองตุลาเนี่ยค่ะที่พลตำรวจร้อยเอกสิทธิพรอะไรเนี่ยค่ะที่หนูติดตามเนี่ยค่ะว่า
อืม
ต้องจัดงานยังไง ศพไว้กี่วันต้องใส่ซองอะไรไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจัดแบบพุทธวจนะเนี่ยมันก็จะจะเจอปัญหาค่ะ
อืม
ปัญหาแต่ละวัดก็ก็ไม่ยอมรับฟังเราที่เราจะจัดแบบตามคำของพระศาสดาค่ะ
อืม
อ่ากราบเรียนค่ะ
อ๋อก็ไม่มีอะไรหรอกเขาก็จัดกันมาหลายครั้งแล้วก็จัดกันมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ รู้สึกจะน่าจะมีใน YouTube ในอะไรอีก พอสมควรนะนะ หลักๆก็คือ เวลา เวลามีคนตายเนี่ย มันก็ควรจะให้ญาติพี่น้องได้รับรู้อะเนาะ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรกันบ้างกว่าจะมารวมกันครบนะมันก็ใช้เวลาระยะหนึ่ง อาจจะสองวันสามวันเจ็ดวันอย่างเงี้ยนะ ระยะเวลานั้นเนี่ยก็คือ มันก็จะ เอ่อ มีการรวมกันประชุมกันของหมู่ญาติอยู่แล้ว นะ เพื่อ ให้ได้มีการรับทราบว่า พ่อตายแล้วนะลูกหลานอยู่ที่ไหนบ้างก็ มารับทราบ <coughs> ระหว่างที่มีหมู่ญาติที่มา รวมกันเนี่ย เขาควรจะได้ประโยชน์อะไร พระศาสดาบอกเมื่อมีการประชุมกันเนี่ยให้เธอกระทำกิจสองอย่าง คือหนึ่งนั่งนิ่งอย่างอริยะ สองกล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว เราก็ พาคนที่มาประชุมรวมกันเนื่องจากเหตุที่คนตายเนี่ยนะ ได้นั่งนิ่งอย่างอริยะคือทำสมาธิ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ ได้ฟังธรรมะของตถาคต นี่คือสิ่งที่เราควรจะให้ กับผู้ที่มาประชุมกัน นะ ก็สองอย่างแค่นี้ อย่าง แผ่นปฏิจจะมีไหม ไม่มี ถ้าเราจะเห็นแผ่นปฏิจจะข้างล่างเนี่ยซึ่งแจกอยู่ทุกวันอยู่แล้วเนี่ยนะ แผ่นปฏิจจสมุปบาทเราก็เอามาสวดสาธยายก็ได้ ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จ ดังนั้น พระสูตรใดที่ที่เป็นประโยชน์เนี่ย นะเราก็เอาพระสูตรนั้นมา อย่าง ภาคุณสูตรอย่างเงี้ย นะก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ที่จะตาย นะซึ่งพระศาสดาตรัสบอกอานิสงส์ไว้หกประการถ้า บุคคลนั้นเนี่ยได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต นะก็จะได้อานิสงส์ ดังนั้น นี่คือสิ่งที่เราที่เราให้ แล้วในความเป็นรัตนห้าเนี่ย แก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกคือ การที่เรา จะประกาศคำของพระองค์เผยแผ่คำพระองค์ต่อไป เราน่าจะใช้ เหตุปัจจัยตรงนี้เป็นเหตุปัจจัยในการเผยแผ่ไหมล่ะ ใช่ไหม เพราะพระธรรมของพระองค์พระองค์ก็บอกแล้วธรรมะของพระองค์เนี่ยเป็นเอหิปัสสิโกคือเป็นธรรมะที่ควรที่จะเรียกกันเข้ามาดู มันไม่น่าเป็นการที่จะอายที่จะชวนคนให้รู้ในคำพระศาสดา นะ ดังนั้นเราก็นำคำพระศาสดาเนี่ยมาเผยแผ่ในโอกาสนั้นได้ ดังนั้นก็จะมีงานศพตอนนี้ก็คือเป็นจำนวนมากเลย ก็นำเอาพุทธวจนะคือคำพระศาสดาล้วนๆเนี่ยไปเผยแผ่ แจกในงาน นะ เพื่อให้ มหาชนเนี่ยได้เป็นผู้สดับได้เป็นผู้เสพครบ ด้วยหลักการตรงนี้ทุกคนจึงขยันที่จะเผยแผ่ ดังนั้นความขยันในการเผยแผ่เพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสไว้ และเป็นผู้ตรัสบอกอานิสงส์ในการกระทำเช่นนั้นด้วย นะ การที่เราเป็นรัตนห้าเนี่ยรัตนห้ามีใครบ้างหนึ่งพระพุทธเจ้า สองผู้ที่แสดงธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้วหรือผู้ที่ประกาศคำตถาคต ผู้ที่รู้แจ้งในคำตถาคตผู้ที่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมและผู้มีความกตัญญูกตเวที ดังนั้นการที่เราแสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้วเนี่ยนั่นก็คือเรากำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าบัญญัติ ภาสิทธิ์ว่าภาสิทธิ์ประพฤติมาว่าประพฤติมา การกระทำเช่นนี้ ที่เราแสดงตรงไปตรงมากับพระพุทธเจ้าเนี่ยเรากำลังทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อ พระศาสดา ซึ่งพระองค์บอกว่าจะเป็นเหตุให้เกิดสังฆสามัคคี นะสังฆสามัคคีจะเกิดขึ้น และบุคคลนั้นเนี่ย จะได้รับ อานิสงส์ ก็คือ จะได้ ไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป และจะไม่พลาดธรรมะอันเกษมจากโยคะ นะ อันนี้ก็คือผลวิบากที่อันเลิศที่เขาจะได้รับ ในทางตรงกันข้ามก็เช่นเดียวกันพระองค์ก็ได้ตรัสไว้ว่าถ้าทำตรงกันข้ามเนี่ย ก็จะได้รับผลวิบากเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อเรา ทำตรงกันข้ามกันก็คือเรา ไม่ได้แสดงสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติ มันก็กลายเป็นว่า อะไรที่พระองค์เนี่ยบัญญัติเราก็บอกไม่ได้บัญญัติ นะ ไม่ได้บัญญัติบอกบัญญัติคือทำกลับกันภาสิทธิ์บอกไม่ได้ภาสิทธิ์ไม่ได้ภาสิทธิ์บอกภาสิทธิ์ ประพฤติมาบอกไม่ได้ประพฤติมาไม่ได้ประพฤติมาบอกประพฤติมาอย่างเงี้ย นะ ดังนั้นการกระทำอย่างเงี้ยก็ได้รับผลวิบากเหมือนกัน พระศาสดาก็บอกว่าจะ เขาจะได้รับผลวิบากอันเผ็ดร้อนคือไปตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกัป นะแล้วก็พลาดทำอันเกษมจากโยคะอย่างเงี้ย นะ นี่ก็คือ สิ่งที่เราจะได้รับประโยชน์จากการกระทำ ที่เราช่วยเผยแผ่คำพระศาสดา นะ ดังนั้นในกิจในงานเราก็ทำแค่นี้ นะก็ไม่มีอะไร ส่วนใครจะถวายทานก็ได้ก็ไม่ได้ห้ามบุคคล ผู้ใดเนี่ยห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าเป็นอมิตร ไม่ใช่มิตร ดังนั้นใครจะให้ทานถวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชก็ถวายได้ในงาน ในที่ประชุมนั้น ดังนั้นในที่ประชุมนั้นจะมีภิกขุหรือไม่มีก็ได้ถ้ามีภิกขุก็ เป็นเนื้อนาบุญในการถวาย ถ้าไม่มีภิกขุหาไม่ได้ชนบทชายแดนต่างจังหวัดต่างประเทศเช่นการไม่ฆ่าการไม่ขโมยการไม่ประพฤติผิดในกามอย่างเงี้ยในสัมมากัมมันตะ หรือการที่เราคอยทิ้งความคิดอกุศลซึ่งมันก็ดีทำไมจะไม่ดีอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องดีทั้งหมดเลยอ่ะในมรรคมีองค์แปดเนี่ย ใช่ไหมแล้วมันเป็นมาตรฐานที่ ใคร จะนับถืออะไรแบบไหนก็สามารถประพฤติปฏิบัติได้ อ่า
คุณค่ะอาจารย์
อ่า
แล้วก็ คำถามอีกอันนึงนะคะก็จะพอแล้วค่ะ
อืม
ก็คือว่าหนูมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาตินะคะเขาไม่นับถือศาสนาเลยคือเขา
อืม
perfect มากเขารวยนะคะเขารวยเขามีเลยอยากถามว่ากรรมมันใดเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วยังไม่พบ เจอพระพุทธศาสนาหรือไม่สนใจพระพุทธศาสนาคะ
อืม เราก็ ยังไม่เห็นที่
คือคือพอคือพยายามอธิบายให้เขานะคะอยากให้เขาแต่เขาบอกว่าเออเขาไม่เชื่อในพระเจ้าเขาไม่เชื่อเขาเชื่อเอ่อเฉพาะตัวเขา
เนาะ อื ม อืม
ค่ะก็เลยแบบอยากจะแบบชี้แนะแนวทางหนูก็ไม่รู้ว่าจะเอาเหตุผลอะไรไป
ต้องเอาเรื่องปฏิจจสมุปบาทไปนะ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะ อืม คือเรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันไม่ อ่า มันไม่ไม่เกี่ยงเรื่องความเชื่อ ใครจะเชื่อแบบไหนก็ตาม นะคนนี้เชื่อในแบบของตัวเอง ความคิดตัวเองฝรั่งคนนี้เชื่อแล้วคุณมีตาไหม มีหูไหม จมูกลิ้นกายใจมีไหมอ่ะอย่างเงี้ยเราพูดในสิ่งที่เขามี นะ ตากระทบรูปไหมกระทบรูปหูกระทบเสียงไหมอ่ะ กระทบแล้วเกิดเวทนาไหมนี่ เหมือนกันหมด นินทามาชอบไหมฝรั่งก็ไม่ชอบ นะ คนลาวก็ไม่ชอบ <laughs> คนไทยก็ไม่ชอบเห็นไหม เหมือนกันมาตรฐานเดียวกัน เนี่ยต้องสอนปฏิจจสมุปบาท ก็คือคุยคุยเล่นกันก็ได้คุยกับเขาเล่นๆแต่เราต้องคล่องไง สำคัญเราต้องคล่อง อืมถ้าเราไม่คล่องเราก็ ส่งออกไม่ได้อะส่งออกธรรมะไม่ได้ นะ ทีนี้ถ้าเราคล่อง ในหลักพระธรรมเนี่ย เราก็สามารถที่จะ อธิบายได้ นะ ผลที่สุดก็ต้องกลับมาฝึกตัวเองอ่ะ นะฝึกตัวเองสั่งสมสุตตะให้มากภาวนาไป นะ แล้วทีนี้ใครเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราปุ๊บเราก็ตอบได้ นะ มีเพิ่มเติมอีกไหม ต่อพรุ่งนี้ก็ได้นะ <laughs> ฟังไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวคำถามมันจะค่อยๆหมดไปหมดไป นะ เสพคบมากสดับมากพระศาสดาก็บอก ฟังคำตถาคตเนืองๆ ต่อไปจะคล่องปากต่อไปจะขึ้นใจ นะแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิด้วยความเห็น พระสูตรเดิมๆซ้ำๆเนี่ยเราอ่าน ตอนนี้มีถึงสิบเก้าเล่มแล้วเนี่ยวนอ่านสิบเก้าเล่มนี่โอ้โหเหลือเฟือแล้วเนี่ย อ่านไปเรื่อยๆ